ครับ
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณนะขอบคุณหลายๆเด้
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้วัน
อครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักคิดนักคนที่เคารพทุกท่าน
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ที่วัดบ้านศิลา
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเหมือนกันทุกคนนะครับ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
สามบาทแรกก็เป็นบาทเงินบาททองนอกจากนั้นก็เป็นบาทข้าวสารอาหารแห้งเน้อ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
ขอเชิญเทวบุตรเทวดาเจ้าตนเจ้าบุญตนทำบาปตนสำนักสัญญาณหมายทางนะครับเพื่อมาปกปักรักษา
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะวันนี้วัน
อายังบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้จงเจริญไปด้วย
ที่ 1 มกราคม 2566 ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะที่วัดบ้านศิลาจังหวัดลำปาง
จตุรพิธพรชัยสี่ประการนะครับ มีอายุวันนะสุขะพละมันนังกปรอาจารย์สุภาพที่เก่าเป็นถ้อยบาลีขอให้พี่น้องสนุกสุขีอยู่ดีกันดี
โมทนาบุญด้วยกันนะคะข้าวสารอาหารแห้ง
อย่ามีโศกเศร้าเลยครับ นะครับบุญเนี่ยครับที่ได้ติดตัวเข้าไปนะครับ
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
จะเป็นรถเป็นรางเป็น
สวัสดีเจ้า
ไรดากาบเกตแรมไปสักอย่างนะครับ
เอาเข้าไปกันก็ได้ก่อนนะครับ
อันนี้นะครับประวัติอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่อง มีเงินทองไรดามหาศาลเป็นสมบัติของตัวได้ชั่วกาล
วัดพระธาตุ 12 ราศี
จะต้องผ่านจากกันทุกวันตายอันความดีมีความสั่งสมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับไปดับหายจะสถิตจิตแน่นแทนร่างกาย
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ถึงตัวนายก็ยังอยู่เชิดชูเอ่ยนอกจากบุญกุศลที่เราทำไว้นะครับจะได้ติดตัวเรา
ด้วยกันค่ะ
ไปนะครับ เพราะว่าแข่งรถแข่งเรือแข่งกันได้แข่งบุญและวาสนาแข่งกันก็ได้นะครับ
มกราคม 2566 วันที่
ทำบุญไว้นะจะไปสวรรค์ทำบาปบาปนั้นหื้อตกต่ำใจ
สวัสดีปีใหม่ไทยวันนี้วันที่1 มกราคม 2566มีทอง
ไปสู่อบายนรกมกไหมอยู่ล่างเพื่อไม่ ใจ
ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านศิลาจังหวัดลำปางค่ะมาทำบุญด้วยกันนะคะ
บ่ได้มายุ่งเพื่อเงื่อนไขตามทางพระ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่โชคดีมีใจเด้
สวัสดีปีใหม่เจ้า
อเอาบุญ มาบุญตั้งบุญจูนะครับมาร่วมทำบุญกับพี่น้องวัดศิลา
ทำบุญด้วยกันค่ะ บาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
ก็ขอคุณญาติโยม
ที่วัดบ้านศิลาตำบลเกาะคาจังหวัดลำปาง
เอาบุญไปฝากทางบ้านทางจองให้โชคมีใจ
ร่วมบุญทำบุญด้วยกันนะคะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ จะได้วันพรุ่งนี้ก็มาแห่งกำเน้อวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
นะฮะ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายเราจะได้ก็มาร่วมทำบุญด้วยกันแหม
สวัสดีปีใหม่ไทย พ.ศ. 2566
นะครับ
สวัสดี
ครับเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
ด้วยกันค่ะ
จะได้วันพรุ่งนี้ก็มากันแหมวัน
บุญด้วยกันนะคะ
เนาะครับวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายขอบคุณนะครับมีโชคมีใจสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน้อเนาะ ครับเดินทางด้วยความปลอดภัย
สารอาหารแห้งที่วัดบ้านศิลาตำบลเกาะคาจังหวัดลำปาง มาทำบุญด้วยกันนะคะ สาธุสาธุอนุโมทนากันค่ะ
โอ้
นะคะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ย
ครับตอนนี้พระสงฆ์องค์เจ้า ก็เคลื่อนขบวนมาแบบช้าๆเนาะเพราะว่าคนหนักคนหลาย
นะครับตอนนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผอ. ธนพลธนการที่
ก็หมูอยู่ตึงหลังตั้งท้ายก็อดสละเอานะครับ
โรงเรียนบ้านนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ตลอดถึง
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
บรรดาผู้เป็นน้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
ในวันพรุ่งนี้ก็ขอเชิญบรรดาพ่อพี่น้องนะครับให้ได้มาร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนื่องซึ่งเป็นวันสุดท้ายเป็นวันรองสุดท้ายนะครับ
สาธุ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพศใหม่
ครับ อายุวันนะสุขะทั่วกันสุขีพลังเหมือน
สาธุสาธุสวัสดีค่ะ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  ค่ะ
กันกูผู้กูคนเนอะนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ประกาศแล้ว ก็ได้ทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างปกปักรักษา
ค่ะ จ้า อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะสวัสดีปีใหม่ไทย
สองวัน
ขอให้โชคดีมีใจนะครับมีโชคมีลาภภาพแพ้สูงรับทรัพย์ได้เงินพันรับรางวัลให้ได้เงินหมื่น
เจ้า สวัสดีปีใหม่เจ้ามาก็แหละ มากันหลายคนมาหลายคนเจ้า เจ้า
สะดุ้งตื่นก็ได้เงินแสนแบมือก็ได้เงินย่อยไว้คอยจะกินจะนานไปวันข้างหน้า
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะ
นะครับ
ที่วัดบ้านศิลาตำบลเกาะกระจกลำปาง
สัพเพติโยวิวัชชันตุ นะครับสิ่งที่พอดีขึ้นนี่อย่าใกล้สิ่งจังไรหลีกละสัพพะโรโควินาสันตุพ้นจากจะเป็นหนาวเย็นกายะโรคะจะได้กับลายมาเตพระวัตถุรายโยให้พ้นจากฮ้อนจากภัยทั้งหลายสิ่งอันตรายจะได้มาปาง
ข้าวสารแห้ง อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ
สุขีทิคายุโกภวะอวิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
จัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวโนสุขังพลังขอให้โชคดีมีใจทุกด้าน
ได้เจ้าได้เจ้า อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
อายุยืนนานเกินร้อยพละกำลังปีปังเป็นย้อยวันนะเป็นก้อยโดนใหญ่ ขอให้พี่น้องมีความสุขกายสุขใจมีโชคมีใจเหมือนกันทั่วหน้า คือได้ขอของเงินทองเสื้อผ้าร่ำรวยหนาประตังคนหนุ่มคนสาวปอใบในห้างปันในกุข้างจำนอน
<laughs> เดี๋ยวเจ้า
จะปลูกต้นงิ้วปันได้น้ำหมอนกัญญานาดอนยนากาศน้ำห้วยใจปันในผียิงปันในตัวปันร่ำปันรวยด้วยครับ
สาธุ
ตื่นเจ้าขึ้นมาให้ได้ฮับทรัพย์จับเงินได้เป็นเงินลาภได้รับยศคำคมสรรเสริญการงานเจริญรุ่งเรืองก็น่าเนอะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะสาธุสาธุ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะสาธุสาธุสาธุ สาธุ
ตอนนี้นะครับได้ที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับได้เอา พบกับรถ ปิกอัพก็ดีจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีนะครับฮุดได้เลยนะครับ หาหุ้นวันรถเอาไปวัดไว้ในรถนะครับ สำหรับรถเครื่องก็ไปไว้กันที่รถเครื่อง
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
รถปิกอัพก็ไปเก็บกับ รถปิกอัพนะครับ
สาธุสาธุ
ได้ที่พระคุณเจ้าเสียตาตะกี้นะครับยึดได้เลยเด้อ
สาธุสาธุ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านศิลาตำบลจันทร์ลำปาง น้องใส่ไปแล้วเหรียญ
แล้วครับพี่น้องบ้านเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ พี่น้องเขาจะตามหายาติโกโหติกานะครับเอามาถึงวันนี้วันเดียวนะครับ และผมจะได้โอกาสเป็นเทวบุตรเทวดาเจ้าตนเจ้าบุตรเจ้าบาปตนจำน้ำญาติมาจาก
บุญด้วยกันค่ะรอใส่บาตร ทำบุญทำบุญทำบุญด้วยกันนะคะ
ทางพญามารตนจะหารหาทางทิศจะดาวไปบนมหนอากาศนะครับหรือว่าบรรดาผมเป็นพี่น้องที่ได้บรรจาเจอทิศทั้งสี่ จัดนำกันเทศมาพระพุทธเจ้าที่ของอำนวยการนะครับแล้วมาให้ผมนี่จะได้ตามไปหาผู้ย่าตายายนะครับ จะเป็นบ้านหนองลายบ้านทุ่งเจริญก็ดีบ้านบางน้อยก็ดีนะครับ แล้วก็บอกผมที่กำลังทำเทศอยู่นะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะสาธุ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดบ้านศิลาตำบลจันทร์ลำปางค่ะ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ครับตอนนี้ผมขอประกาศถึงคณะสัตยาผมพี่น้องนะครับที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้610 คนนะครับ610 คน วันที่ 16 มกราคม 2566 นะครับ จะไปลืมนะครับวันนี้สถานพี่น้องเราได้มาร่วมทำบุญวันนี้610 นะครับ610 610 กว่าท่านนะครับ610 กว่าท่าน